สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุมสุขคนนะครับกับสวัสดีครับกับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิด Official นะครับ เมื่อนี้เฮามีคิว ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นนะครับ แห่เวลาบ่ายโมงถึง สี่โมงเย็นครับ กิจกรรมยามเช้าทุกวันทุกเช้าก่อนออก จากบ้าน นี่แหละครับพี่น้อง ภารกิจของผมแต่ละมือครับซุมือ ลูกๆสี่ตัว บางแก้วครับนะ ต้องพาไปทำธุระส่วนตัว ครับ เราจะพาเยี่ยมชมครับ ทาโร่ลูก ทาโร่ ตัวแรกทาโร่ครับตัวผู้ เป็นตัวผู้ครับ ลาเต้จ้ะลาเต้น้อย อะไรลูก แพนด้าครับแพนด้าแพนด้าครับ อันนี้ ชาบู รู้สึกว่าปวดปวดอึอย่างแรงแล้วครับ ปวดอึอย่างแรงแล้ว เดี๋ยวจะพา ไปทำธุระก่อน ครับผม พร้อมครับไป เร็ว มา บรรยากาศรอบบ้านครับ บ้านสวนบ้านสวน มะม่วงครับพี่น้องมะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่ อันนี้เขียวใหญ่ ต้น บ่อปลาปลาก็มีหลายชนิดครับปลานิ่นปลาตะเพียนปลาบึกปลาสวายปลาดุก ปลาคอ นี่อีกต้นนึง หนองแซงครับผมบ่ค่อยดกปีนี้บ่ค่อยดกปานใด บรรยากาศรอบบ้านครับเย็นดีนะลมวอยวอย อ่ะหมุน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 โอ้ย ขอหลบแป๊บ ว้าย ไปเสร็จยัง ไปเข้าบ้านเร็ว มา มาเร็ว มา อ่ะเข้ามาแล้วไป เออเก่งมาก เออ <laughs> หัวต่ำ กี่ต่อไปทาโร่ไป เข้าไป ไป หาที่เร็วหาที่ บรรยากาศรอบบ้านพี่น้อง บ้านสวน อาจารย์โอครับ ส่วนใหญ่ก็บักม่วงบักม่วงส่วนใหญ่ครับ เดี๋ยวว่างๆสิพาเยี่ยมชมรอบๆบ้านนะครับ เสร็จภารกิจแล้วครับไป เข้าบ้านเร็วไปทะลุ ไปเร็วมา มา มานี่ จะเป็นไล่กัดเป็ดจังได้เลยนะ มาเร็ว มาอย่าดื้อ มาเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว บ้านอยู่ไหน มา เก่งมากครับ โซ่กัน ไป ทีนี้เป็นคิวของสองสาวค่ะลาเต้กับแพนด้าค่ะ โอ้ยหมาแม่อหย่างคือยกขาเหี่ยวคือหมาเถิกแท้ โอ้ยอยากอายเขาเลยลูก หมาท่อมจิ ใช่ หาที่เร็วหาที่เร็ว ภารกิจแล้วจ้า ไปเข้าบ้านกัน ไปไป ได้ไหม นะครับพี่น้องกิจกรรมทุกเช้าของอาจารย์โอ ก่อนจะออกไปไสก็ต้อง นี่แหละมาทำหน้าที่ก่อน ก่อนจะออกไปการไปงานไปแพนด้าเข้าบ้านลูกแพนด้า ลาเต้ไม่ใช่ แพนด้ามา เร็วไปเข้าไปเข้าไปเร็ว เก่งมากลูก สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว แพนด้าค่ะหนูชื่อแพนด้าค่ะ ไปไปเข้าไปเข้าไป ไม่ออกนะ สายโหดพี่น้องบางแก้ว สายกัด กัดไม่ปล่อย ไปเข้าบ้านเร็ว เก่งมากลูกลาเต้ อ่ะโอเคเสร็จแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว เสร็จแล้วครับ กิจกรรมนี่แหละ กิจกรรมทุกเช้า เอากระสิมาเบิ้งว่า น้ำขาดหรือเปล่า อาหารจะให้มื้อเดียวตอนเย็น เพราะว่าหมาบางแก้วหมาโตจะกินข้าวแค่มื้อเดียวครับ กันได้ไหม กันได้แล้ว เบอร์ อ้อนหน่อยลูกมามาอ้อนหน่อย มาอ้อนหน่อยอ้อนก้มหน้าลง ก้มลง โอ้อันนี้ขี้อ้อนครับขี้อ้อน ขี้อ้อน นี่ เอาแต่ใจเท่าก็มูแต่เอาแต่ใจ ขอมือหน่อย มาโอ้เก่งมากลูก จ้าบู สวัสดีครับ มาใหม่ขอมือก่อนขอมือก่อน มาเร็วขอมือเร็ว มาขึ้นมาก่อน ขอมือ มา ชาบูมา เฮ้ย โอเคครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวมีอย่างที่ท้ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมอันนี้กิจกรรมตอนเช้า ก่อนออกไปงาน มื้อนี้แห่บ่ายครับ แห่บ่ายโมงที่อำเภอกระนวนครับผมขอบคุณครับ